เราก็จะมาดูลูกวัวกันนะจ๊ะ เกิดมาสามวันแล้วจ้า ตอนนี้แข็งแรงมากเลยจ้า กินหญ้าได้แล้วจ้า ล่าสุด เล็มตามแม่มันเห็นแม่มันกินมันก็ดมเหมือนแม่มันนะจ๊ะ แม่มันก็กินหญ้าไม่สนใจลูกเลยจ้า พี่ๆมันก็กินกันใหญ่เลยจ้านะตัวแดงๆอะจ้า แต่มันทำไมเป็นตัวสีขาวพ่อกับแม่แดงแต่ทำไมมันตัวสีขาวคะแต่ยังดีที่หัวกับหางยังแดงอยู่จ้า โอ้ยร้อนมากเลยจ้าตอนนี้ จะตกแล้วด้วย ยูนอยู่กลาง โบ อยากไปใกล้นะจ๊ะ แต่ก็กลัวพ่อบอกว่าอย่าไปใกล้มันเดี๋ยวแม่มันจะกัดนะจ๊ะ ขนาดพ่อยังจะโดดขวิดเลยจ้ะ และฉันใคร ฉันไม่ได้เลี้ยงมันเอง ฉันจะไม่เหลือแน่เลย ถ้ามันขวิดฉันจะกระโดดน้ำ ให้ปลาช่วยฉัน เดี๋ยวนี้ปลาก็ไม่อยากจะช่วยฉันแล้วค่ะ เพราะฉันเอาปลามากินบ่อย ปกติก็ไม่ได้กิน อันนั้นก็ต้นกล้วยเอาไว้ให้วัวกินนี่แหละค่ะ คนไม่เคยได้กินเลยค่ะ อยากจะกินอยู่เหมือนกัน อยากจะไปใกล้กว่านี้แต่ก็กลัวมันนะจ๊ะ แต่ก็ขยับขยับ ว้าย จะตก